คนที่ให้คือคนที่ประสบความสำเร็จน้อยที่สุดโดยมองโลกมองไทย By ธีระภัทร์ในโลกใบนี้ครับมีคนอยู่สามประเภท กลุ่มคนแรกเลยคือกลุ่มคนที่รับ คนนี้ครับจะต้องการเอาของจากคนอื่นมาเป็นของตัวเองอย่างเดียว อะไรที่ตัวเองได้ผลประโยชน์ตัวเองจึงจะทำ อันดับที่สองคือผู้ที่ให้ คนนี้ครับจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าทรัพย์สินเงินทองเวลาโอกาส หรือแม้กระทั่งสติปัญญาที่ตัวเองมีก็ให้คำปรึกษาโดยที่ไม่ได้หวังผลอะไร แต่กลุ่มคนที่สามนะครับ ให้แล้วตัวเองจะได้อะไรหรือเปล่า เนี่ยครับกลุ่มคนพวกนี้ครับจะต้องมีผลประโยชน์มาเป็นลูกล่อลูกชนจึงจะให้ แล้วถามว่า ใครที่มีการประสบความสำเร็จน้อยที่สุดในชีวิต ผู้ให้ครับ ประสบความสำเร็จน้อยที่สุด มันขึ้นอยู่กับว่าคุณให้ใคร คุณให้อะไร บางสิ่งบางอย่างเราให้ไปแล้ว มันก็ไม่มีสิ่งที่จะตอบสนองเรามาในทางที่ดี หลายคนนะครับที่เขาบอกว่าให้อาหารหมา แค่มื้อเดียวมันจำเราจนตาย แต่ถ้าเกิดว่าเราให้อะไรใครไปบางอย่างบางคน มันไม่เคยจำ มันจำแค่ครั้งเดียว ครั้งที่เราไม่เคยให้มัน นั่นแหละครับ มันจำจนตายเช่นกัน แล้วคนที่ประสบความสำเร็จที่อยู่ระดับบนนะครับ คือใคร ก็คือผู้ให้เช่นกัน คนนี้ครับจะมีความสำเร็จมาก เพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากคนอื่น ด้วยจิตใจที่ดีของเขานั่นเอง เขาก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ ผู้ให้ทำไมบอกว่ามีการประสบความสำเร็จน้อยที่สุด เพราะว่าเขาไม่เคยร้องขอ ไม่เคยเรียกร้อง ไม่เคยอ้อนวอนอะไรจากใครทั้งสิ้น ไม่ว่าถ้าเกิดเขาทำงานประจำกินเงินเดือน เขาเห็นว่าองค์กรเนี่ยเป็นองค์กรที่ทำให้เขาอยู่ได้ และสามารถที่มีอาชีพ เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่เคยร้องขอเงินเดือน ไม่เคยร้องขอตำแหน่ง เพราะฉะนั้นในตำแหน่งและเงินเดือนเขาก็ไม่ถูกพัฒนา แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเกิดคนนี้ครับ ถูกอาชญากรรมอะไรต่างๆ ที่มาหลอกลวง เขาเองนะครับจะเป็นคนที่ใจอ่อน พร้อมที่จะ โอนเงินช่วยเหลือได้ทันที แต่ถ้าเกิดคนนี้ครับอยู่คนเดียวครับมีความสุข แต่ถ้าเกิดมีครอบครัวเมื่อไหร่ครับ ความสุขจะไม่ค่อยมี เพราะว่าตัวเองนะครับเป็นคนง่ายๆอะไรก็ได้ แต่คนที่มาเป็นคู่ครองครับ เขาจะไม่รู้หรอกครับ เขาจะมองอย่างเดียวว่าคุณไม่ฉลาด คุณไม่ทันคน คุณน่ะปล่อยให้เขาเอาเปรียบคุณได้ยังไง เขาจะคิดในเชิงนี้ตลอด เพราะฉะนั้นนะครับ คุณลองดูนะครับว่าเราเองจะเป็นผู้ให้อย่างไรที่มีความสุข ในขณะเดียวกันคนที่อยู่ข้างตัวเราก็มีความสุขไปด้วย จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อทันคนเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ